และนี่ก็คือผลสำเร็จของ Project Approach ของเขาครับ โอ้โห ระวังผีเสื้อจะบินออกไปนะคะ โรงเรียนเปรมฤทัยครับผม ที่นี่ไม่ใช่สาขาแรกนะครับ สาขาแรกของเขาอยู่ที่ประตูน้ำพระอินทร์จังหวัดอยุธยา อันนั้นเปิดมา 20 ปีแล้ว เราอยู่ที่เขตลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ในพื้นที่ 4 ไร่ของเขา เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าข้างในมันดีขนาดไหน เฮ้ย drop off ครับผม จุดจอดรถตอนเช้าๆ ผู้ปกครองสามารถมาจอดได้อยู่ประมาณ 15-20 คันนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เขา drop off กับ pick up ด้วย ไป เข้าจริงแล้วเขานี่ เฮ้ย ที่นี่เขาเปิดสอนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลจนถึงป.6 ครับ แล้วก็ปัจจุบันมีนักเรียนอยู่ 660 คนแล้ว เดี๋ยวเราผ่านจุดคัดกรองของเขาก่อน ครับ ที่นี่เขาค่อนข้างรักษาความสะอาดครับ ในตึกเรียนทุกชั้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งจริงๆลานข้างหน้าเนี่ยเขาก็ต้องให้ถอดรองเท้านะครับ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของน้องๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องของน้องเตรียมอนุบาลครับ
Door. Door. 1, 2, 3. Very good.
โอเค อ่ะน้องๆครับ เตรียมอนุบาลก็อายุประมาณ 2 ขวบ ซึ่งเขาก็จัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับวัยของเขาครับ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้เขาไปเรียนในระดับอนุบาลได้อีก ซึ่งในห้องคลาสเนี้ยมีคุณครูที่เป็น native speaker 1 คน แล้วก็ครูผู้ช่วย 1 คน ในคลาสเนี่ยเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษตลอดทั้งคลาส เพื่อให้น้องๆเนี่ยเขาคุ้นชินกับสำเนียง แล้วก็การฟังด้วย สอนสนุกมากเลย ห้องนี้ครับก็ยังคงเป็นเตรียมอนุบาลอยู่ เป็นการเรียนรู้แบบ learn to play ก็คือให้เขาเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากการเล่นอ่ะ ก็จะฝึกในเรื่อง skill ต่างๆ อย่างเช่น fine motor skill พวกพัฒนากล้ามเนื้อพวก sensory skill ประสาทสัมผัส การคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งเขาจะใช้วิธี learn by doing อะครับ ก็คือทำลงมือทำจะได้รู้จริงๆ แล้วก็เขาก็จะสอดแทรกในเรื่องของ literacy หรือทักษะด้านภาษา แล้วก็ numeracy ก็คือด้านการคำนวณด้วย เดี๋ยวลองไปดูข้างในดีกว่าว่าน้องๆเขาเล่นแล้วสนุกขนาดไหน อันนี้ครับคุณครูเขามีการเตรียมสีผสมอาหารนะครับไม่เป็นอันตรายต่อเด็กด้วยแล้วก็เอาไปทำเป็นน้ำแข็งให้น้องๆเขามาระบายเล่นอ่ะอันนี้ฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อมัดเล็กปะ อุ้ย <laughs> สนุกไหมคะ สนุก <laughs> อันนี้ก็เป็นจริงๆมันก็เป็น puzzle ครับแต่ว่าคุณครูเขาก็ทำให้มี ลีลามากขึ้นคือซ่อนลงไปในข้าวสารซะเลย นะครับก็เป็นวัสดุที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อเด็กด้วย เด็กๆตักไข่ก็ยากแล้วนะอันนี้ฝึกกล้ามเนื้อแน่ๆเลยฝึกพัฒนาการในเรื่องของ Fine Motor Skill ก็ได้รู้จักการแก้ปัญหาด้วยแหละว่าถ้าตักแล้วมันลื่นแล้วจะทำยังไงล่ะนี่ใช้2อันเลยครับผม ฮึบฮึบโอ้ย <laughs> อุปกรณ์ของเขานะครับก็ค่อนข้างสะอาดสะอ้านดีเลยแหละแล้วก็มีคุณครูคอยดูแลอยู่ทุกกลุ่มเลยอ่ะคุณครูเยอะมาก คอยดูว่าน้องๆเขาเล่นยังไงทำยังไงคอยดูพฤติกรรมของเขาแล้วก็ดูพัฒนาการของเขาด้วยซึ่ง ของเขาเนี่ยที่เป็นสีๆนะครับเป็นสีผสมอาหารเป็นออร์แกนิกทั้งนั้นเลยอ่ะมันก็ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ตอนนี้เราอยู่ห้องเตรียมอนุบาลอีกห้องหนึ่งครับซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของการสอนของเขาที่เรียกว่า Project Approach ห้องนี้เขากำลังเรียนเรื่องดอกดาวเรืองครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะมีอะไรสอดแทรกอยู่ อย่างอันเนี้ยน้องๆเขาจะ นับเป็นตัวเลขครับนับจำนวนฝึกนับตัวเลขฝึกนับจำนวนไปด้วย <laughs> ไหนขอ3อันได้ไหมคะ ขอ3อันได้ไหมคะขออันหนึ่งได้ไหมคะ ขออันนี้อันหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ได้หรอคะอันนี้ขายอย่างเดียวเหรอคะ ไม่ให้ใช่ไหมคะ น้องบอกไม่ใช่ไม่ให้นะไม่อยากคุยด้วย
เลข1ค่ะ
โอ้โหเสียงทางฟังชัดมาก
เลข3ค่ะ 1 2 3เลข4ค่ะ
ชัดเจนเลย น้องๆเขาเก่งกล้าแสดงออกพูดชัดเจนแต่เขาไม่อยากคุยกับเรา <laughs> โอเคตรงนี้นะครับก็เป็นอีก station หนึ่งซึ่งเขาจะดึง แล้วก็หนีบ มีการตักใช้ช้อนใช้ที่คีบอันนี้ฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กครับเพื่อที่จะให้เขา ฝึกฝนในเรื่องของการเขียน การใช้ช้อนการตักแล้วก็สุดท้ายเลยเขาก็จะเอาดอกดาวเรืองเนี่ยครับมา รังสรรค์งานศิลปะโอ้โห แล้วก็เอางานศิลปะนี่ไปแปะอยู่ตรงนู้น ในระดับเตรียมอนุบาลเนี่ยครับ เขาจะให้จ่ายเป็นรายเดือนนะครับเดือนละ 4,000 บาทแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้น้องๆเขาเรียนภาษาอังกฤษจากครูต่างชาติเพิ่มเติม อีก2ครั้งต่อสัปดาห์ก็จ่ายเพิ่มอีก 1,000 บาทเป็น 5,000 บาทซึ่งราคานี้รวมอาหารกลางวันแล้วก็รวมอาหารว่าง2มื้อแล้วด้วย ในฝั่งอนุบาลครับคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกได้ว่าจะให้น้องๆเรียน Standard หรือว่า IEP Standard ก็คือเขาเรียนภาษาอังกฤษ5คาบต่อสัปดาห์อยู่แล้วจะเพิ่มเติมก็คือเรียนกับคุณครูชาวต่างชาติเนี่ย1ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วน IEP ก็คือ Intensive English Program อันนี้เรียนเพิ่มกับครู Native Speaker อีก3ครั้งต่อสัปดาห์
Teacher Adam is a
น่ารักมากๆอ่ะครูสอนสนุกจริงๆที่นี่ ดีจังเลยอ่ะ ลองไปดูห้องอื่นกันก่อน ไม่อยากไปเลยอ่ะอยากดูต่อเลย <laughs> เขามีครูตั้ง4คนอ่ะมีครูต่างชาติ1คนมีครูพี่เลี้ยงเหรอ มีครูอีก3คนเลยนะ คอยดูแลเวลาน้องๆเขาวิ่งเล่นกันอ่ะ ก็ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอ่ะด้านหลัง2คน อีกคนหนึ่งช่วยดูอีกคนหนึ่งเป็นคนนำดีมากเลยอ่ะ ที่นี่ครับเขาสอนแบบ Project Approach ซึ่งเขามี3 process ครับ process แรกเป็นการค้นหา ค้นหานี่ก็คือว่าน้องๆเขาไปอ่านนิทานไปดูการ์ตูนไปเจอนู่นเจอนี่อะไรมาแล้วเขาสนใจเรื่องอะไรหรือว่าคุณครูเนี่ยเขาจะพาทำกิจกรรม แล้วก็คอยสังเกตดูว่าน้องๆเขาสนใจเรื่องอะไรก็จะนำอันนั้นน่ะมาเสนอกันว่าเทอมนี้เราจะเรียนหัวข้อเรื่องอะไร อันที่2มันเป็นเรื่องของการ observe ครับเขาจะตั้งคำถามขึ้นมาอยากรู้เรื่องอะไรแล้วเขาก็ไปหาคำตอบจากการ observe ตรงนั้นส่วนอันที่3ก็คือการสรุปโครงการ อย่างห้องนี้น้องๆเขา เอาหัวข้อกระต่ายมาดูกันครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าข้างในเขา สนุกกันแค่ไหนนะ
ของกระต่ายเรามีสีอะไรคะลูก
แดง
สีอะไรคะ สีแดง แล้วมีอะไรอีกคะ
อะไรตรงนี้บ้างคะ
อ๋อเห็นอะไรตรงนี้บ้างคะ มีอะไรไว้เคี้ยวอาหารคะ
ปลา
ปากใช่แล้ว
แล้วอะไรตรงนี้อะคะ
ตรงนี้อะไรคะ เพื่อนถามว่าตรงนี้คืออะไรคะ
ก็เขาก็ออกมาข้างนอกนะสดชื่นมากๆเลยอ่ะ
เด็กๆนั่งยองๆเหมือนกระต่ายเลยค่ะ ดูซิกระต่ายมันจะวิ่งยังไงคะ เดี๋ยวครูก้อยจะจับกระต่ายมาอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วดูการวิ่งของกระต่ายนะ ถ้ากระต่ายวิ่งไปหาใคร คนนั้นสามารถลูบกระต่ายได้นะคะ โอเคไหมคะ
โอเค
ยิ้มตัว อ้าวกระโดดเลย โอ้กระต่ายกระโดดแล้ว
ทำไม อย่าแอบ
อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งครับของอนุบาล1อีกห้องหนึ่งนะครับ หัวข้อของเขาเป็นหัวข้อข้าวโพด แล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในวิชาของเขาแหละที่เขาจะได้เรียนรู้เรื่องข้าวโพดว่ามันคืออะไรบ้าง โหหอมจังเลย ก็เมื่อกี้ที่เราเห็นว่าเขาฝึกการใช้มือการใช้กล้ามเนื้อมือนะครับ ในการแกะ ฝักข้าวโพด อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของแก๊งข้าวโพด ที่เขาจะมาเรียนรู้เรื่องการ ทำ ข้าวโพด คลุกเนยน่ากินหอมมาก <laughs> หอมมากอยากกินอยากรอกินเลยได้ไหม คนอื่นๆก็แกะข้าวโพดดิบกันอยู่ครับ อันไหนเกลืออันไหนน้ำตาลครับ
อันไหนเกลือครับ
อันนี้น้ำตาลอันนี้เกลือป่ะครับ
อะไรคะอันนี้
น้ำตาล <laughs> ถ้าใส่แล้วมันจะเป็นไงครับ
รสชาติเป็นไงน้ำตาล
เค็มหรือหวาน หวานชอบหวานไหมครับ ชอบเลย <laughs> น่ารัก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 ชิมได้ไหมครับชิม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  ตากินแอบกินแอบกิน อาหารว่างครับผมวันนี้เกรงใจ
อร่อยไหมคะถามดิ
สุดยอดอร่อยมาก
จักรยานคืออะไรทราบไหมคะ ไม่ทราบค่ะ จักรยานคือการเคลื่อนที่โดยการใช้เท้ากดลงที่บันไดและทำให้ล้อหน้าและล้อหลังเคลื่อนที่อีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เบรกของจักรยานค่ะ เบรกมีไว้ชะลอหรือหยุดรถคือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามีสายเคเบิลโซ่เคเบิลจานเบรกเบรกด้านซ้ายหมายถึงล้อด้านหน้าค่ะเบรกด้านขวาหมายถึงล้อด้านหลังค่ะ
และนี่ก็คือผลสำเร็จของ Project Approach ของเขาครับ Process ที่ 3 ก็คือการ Present การสรุปโครงการ ซึ่งถ้าเกิดได้มาดูเหมือนผมอยู่ตรงนี้นะ คุณจะเห็นเลยว่าน้องๆเขามีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากอะ แล้วสีหน้าของเขาเนี่ย โห มันออกมาจากชีวิตเขาจริงๆอะ คุณภาพมากๆอะ เก่งมากๆ อนุบาล 3เองอะ และในระดับอนุบาลของเขานะครับ ก็จะมี Standard และก็ IEP ค่าเทอมของ Standard อนุบาล 1 จะอยู่ที่ 18,000 บาท อนุบาล 2 อนุบาล 3 อยู่ที่ประมาณ 20,000 ส่วน IEP เนี่ยเท่ากันทั้งอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 ก็คือ 24,750 บาท ราคาเนี้ยรวมค่าอาหารกลางวันแล้วก็อาหารว่าง 2 มื้อแล้วด้วย ฟังชัดๆนะครับ ราคานี้นะครับ
เชิญรับประทานได้ค่ะ
น่ารักว่ะ อันนี้น้องๆป.2 ป.3 ครับ ทานกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยอ่ะ วันนี้เขามีเมนูเป็นข้าวผัดอเมริกันครับ น่ากินมากแล้วก็แกงจืดกะหล่ำปีทรงเครื่อง มีผลไม้เป็นแตงโมด้วย เหมือนเป็นกองทัพ ต่อสู้กันหันหน้าเข้าหากัน โอเค มาละ ข้าวผัดอเมริกัน เดี๋ยวเราลองชิมดูครับ อันนี้คือทางโรงเรียนเขาเตรียมให้ แต่เป็นข้าวผัดอเมริกันอันเดียวกันกับที่น้องๆเขากินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติดู โอ้เขาใส่เครื่องเยอะนะ เด็กๆได้กินขนาดนี้ก็ดีนะ ลูกเกดข้าวโพด ถั่วลันเตาใช่ไหมแครอท แล้วก็มีผักชีแตงกวาเข้ามาด้วย ชิมก่อนข้าว นี่ ก็เป็น อาหาร รสชาติเด็กนะแต่ว่าอร่อยดี มันไม่เข้มข้นจนเกินไป แต่ว่าถือว่า อร่อย
ป.4/1 ครับ
ป.4/1 อ๋อ อร่อยไหมครับนี่อะไรอ่ะ
โกโก้ครับ
ไมโลโกโก้โอวัลตินเหรอแก้วเท่าไหร่ครับ
ครับผม แก้ว15ครับ
โอ้ถูกมากเลยอ่ะเลี้ยงพี่หน่อยดิ
ไม่
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ตรงส่วนของสระว่ายน้ำครับ ก็ ของเขาเป็นสระว่ายน้ำเกลือนะครับ ความลึกก็ไม่รู้หรอกแต่ดูจากคุณครูแล้วก็อยู่แค่ระดับสะโพกเท่านั้นเอง ก็เป็นการฝึกขั้นพื้นฐานในการว่ายน้ำของน้องๆครับ มีคุณครูดูแลอยู่ตั้ง4คนเนี่ยตรงนี้ ก็ตรงนี้เป็นส่วนของสนามอยู่ด้านหน้าโรงเรียนนะครับ ก็เป็นเรื่องของกีฬาดนตรีแล้วก็ศิลปะที่น้องๆเขาจะได้เลือกเรียนตามความสนใจของเขา อันนี้ก็เป็นวิชาฟุตบอลครับ
ถอยเร็วเร็วถอยครับถอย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  ไปหาบอลไปหาบอลจับบอล แล้วส่ง
Hey, what day is it today? Thursday. What number is it today?
4.
And what month?
อันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป.3 ครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่า ระดับประถมศึกษาเนี่ยเขามีการเรียนการสอนเป็นโปรแกรมแบบไหน
So I want you to point any card that you want. This one or this one? This one. Okay, so I'm now going to write your name, Chill.
เดี๋ยวลองเดินไปดูห้องนู้นครับ มันเป็นห้อง Math Sci ก็เป็นระดับตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เขาก็จะเรียนในนี้แล้ว คือเขาจะเน้นเรื่องของการลงมือทำแล้วก็ทดลองอย่างเดียวเลย คุณครูเขาก็จบเอกวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเลยนะครับ
ลูกเล็กก็จะทำให้เขาเกิดหลุมอุกกาบาตหลุมเล็กๆเพราะว่าอะไร
เพราะมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆดาวพฤหัสเพราะ
หมายถึงว่าดาวพฤหัสมันอยู่ไกลๆใช่ไหมแต่ดวงจันทร์มันอยู่ใกล้ดวงจันทร์อยู่ในมือขยับเข้าใกล้ตาเราขยับเข้าใกล้ตาเข้าใกล้ตาเข้าใกล้ตาเข้าใกล้เข้าใกล้จ จ้า เตรียมตัวนะ1 2 3ติดตา
อ้าวปิดตา
ติดตาไว้เลย ตอนนี้จะเห็นแค่ดวงจันทร์เอาออกข้าง
ยื่นไป
ติดตา
ปิดตา
เอาข้างติดตาเอาข้างติดตาโอเคตาหมดนะคะโอเค
และในส่วนของประถมครับเขาก็จะมี 2 แบบก็คือ IEP แล้วก็ GEP IEP ก็คือ Intensive English Program นอกเหนือจากที่น้องๆเรียนภาษาอังกฤษปกติ 5 คาบต่อสัปดาห์แล้วเนี่ย ก็จะเรียนกับ Native Speaker อีก 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วน GEP ก็คือ Gift Education Program อันเนี้ยเรียนเหมือน IEP นะครับ เพิ่มเติมคณิตวิทย์ที่เป็นภาษาอังกฤษเข้ามาอีกเท่านั้นเอง แล้วการเรียนทั้งหมดเนี่ยเขาจะอยู่ภายใต้กระบวนการที่เรียกว่า STEM Education ตอนนี้อยู่ห้องป .6 ครับ มาดูว่า STEM Education ของเขาคืออะไร เดี๋ยวเข้าไปดูกัน วันนี้เรื่องของวันนี้ก็เป็นเรื่องของสะพานครับ ก็จะมีแบ่งแยกออกไปเลย STEM ก็คือ Science Technology Engineering แล้วก็ Mathematics 4 อย่างที่เขาจะได้ อันนี้เป็นชั่วโมงเรียน STEM ของเขาของป .6 ลองดูครับ แล้วนี่เราต้องสร้างยาวขนาดไหนครับ
อ๋อจนมาถึงตรงนี้ครับ
อ๋อ แล้วด้านนู้นนะ
ด้านนู้นก็เป็นที่ปล่อยครับ
อ๋อ โอเค แปลว่าพอเราสร้างเสร็จแล้วเราก็จะใช้ปิงปอง ปล่อยมันมา
ใช่ครับ
โอเค ใช้หลอดอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับ กับเทปครับสองอย่าง
มันคือ roller coaster นี่เอง ใครมาทำให้พี่ดูหน่อย ทำได้ไหมครับ โอเค ไหนทำยังไงเอ่ย นี่พอทำเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้คือตัวอย่างเนาะ
ปล่อย
เราก็ดู
ที่มันเป็นอุปสรรคครับ
งั้นแปลว่าระหว่างที่เรากำลังสร้างอยู่ แล้วเราลองเล่นดูเนี่ย มันก็ต้องมีการแก้ปัญหาด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ว่าอันไหนทำให้ลูกบอลมันไปไม่ถึง เราก็ไปแก้ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดู STEM ชั้นอื่นดู อันนี้สร้างหอคอยครับจำนวนแก้วเท่ากันจำนวนของไม้โครงสร้างเท่ากัน สร้างให้สูงที่สุดแล้วก็ยืนอยู่นานที่สุด ไหวไหมคะ
ไม่น่าไหวค่ะ
ไม่น่าไหว
ไม่ได้ค่ะเราไม่ได้
โอ้โห เสี่ยงมากเลย ไหวไหมลูก โอ้โหเสารับน้ำหนัก อันนี้กำลังมาเลยกำลังมาเลยเข้ามาดู โอ้ยเขาใช้อุปกรณ์แค่อย่างเดียวก็คือกระดาษ A4 เอามาม้วนเป็นเสา เพื่อรับน้ำหนักให้ได้มากที่สุดนะครับ สุดยอด อันนี้ห้องชั้นอะไรนะครับ
ป.1
ป.1 ครับผม
มาค่ะ เราจะนับพร้อมกันนะคะ พร้อมกันนะ 3 2 1 เดี๋ยว
ว้าว
เมื่อกี้สาม รับน้ำหนักเพิ่มได้ไหมคะ
ไม่ได้
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เด็กๆเขาจะได้แยกย้ายกันไปทำครับ เป็นวิชาที่เขาส่งเสริมศักยภาพต่างๆใครสนใจอะไรก็เรียนอันนั้นอันนี้วิชาห้องศิลปะมีคละกันหมดครับป.1 ถึงป.6 ก็มารวมๆกันอยู่ตรงนี้แต่เป็นคนที่เขาชอบศิลปะทั้งนั้นเลย มีการเปิดเพลงด้วย <laughs> สร้างบรรยากาศ ความเป็นอาร์ติสต์ของน้องๆ อันนี้เขาก็แบ่งเป็น ชั้นนะครับ เด็กเล็กเด็กโต ก็จะได้ทำ assignment ต่างๆที่เขา เลือกมา ตามความสามารถของวัยของเขานะครับ น้องนี่อยู่ชั้นอะไรครับ
ป.5
ป.5 เหรอครับ นี่ป.5 หมดเลยเหรอครับ นิโม่ก็ป.5 เหรอ เก่งจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยป.5 เราทำอะไรอยู่ คันเราเรียนศิลปะนะแต่ป.5 เราก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่เหมือนกันป.5 เราไม่มีอย่างนี้นะ ระวังผีเสื้อจะบินออกไปนะคะ มันเหมือนมาก <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในห้องของน้องชั้นป.6 ครับเป็นห้องคอมพิวเตอร์ซึ่งสิ่งที่เขาสอนในระดับประถมศึกษาเนี่ยก็คือเขาจะสอนในเรื่องของการเขียนโค้ดแต่ไม่ได้เขียนโค้ดแบบยากๆนะเขียนโค้ดแบบปูพื้นฐานตรรกะการคิดแบบง่ายๆแล้วก็การเขียนโค้ดจากอะไรที่มันเป็นคำสั่งง่ายๆเดี๋ยวลองมาดู ว้ายเย็นสบายเลย สิ่งที่เขาสอนนะครับในระดับป.6 เนี่ย จากที่ดูแล้วมันก็เป็นการเขียนคำสั่งป้อนคำสั่งง่ายๆ คล้ายๆกับเกมนะครับ ดูน่าสนใจดีเลยแหละ มีการใส่เสียง Input เสียง Input เพลง อันนี้คือเขียนโปรแกรมอะไรครับน้อง
อันนี้เขียนโปรแกรม ไฟจราจรครับ
ไฟจราจรอ๋อ ไฟจราจรครับ แล้วก็มันก็มีเหมือนกับว่าเขาดาวจาก number อะไร เขาดาวสีอะไร โมเดลนี้ก็จะเอาคำสั่งที่เมื่อกี้น้องๆเขาเขียนนะ เอามาแสดงผลที่นี่ กูบอกเดี๋ยวพัง <laughs> อย่าเล่น อย่างนี้เหรอครับ เฮ้ย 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 ฮันน่ะ เฮ้ยไม่ใช่ คราวนี้มาที่ค่าเทอมของฝั่งประถมครับ ฝั่งประถมเขามีทั้ง IEP แล้วก็ GEP IEP เนี่ยอยู่เทอมละ 24,750 บาท ส่วน GEP 29,750 บาทต่อเทอมนะครับ ราคาเนี้ยเขารวมอาหารกลางวันแล้วก็อาหารว่าง 2 มื้อแล้วด้วย 1 ปีเขามี 2 เทอมนะครับ มาสมัครเรียนได้ตลอดทั้งปี ลองติดต่อเขาดูหรือไม่ก็เข้าไปที่ Facebook Page ของเขา Search โรงเรียนเปรมฤทัยขึ้นเลย ถูกมากดีมาก และทั้งหมดนี้คือเปรมฤทัยครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ละแวกนี้ หรือว่าได้ดูแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจให้ลองเข้ามาดูครับ ที่เนี่ย ดีจริงๆ ฝากกด subscribe กดติดตามกระดิ่งข้างๆ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ เฮ้ย เหนื่อย
อีกอย่าเดิน